สนับสนุนโดย
ครีม 91E ส้นเท้าแตก ขาลาย ท้องลาย ใช้ครีม 91E
ไม่ค่อยได้เห็นผลงานด้านการแสดงสักเท่าไหร่ค่ะสำหรับลูกทุ่งเสียงดีเกษมคมสันล่าสุดถูกทาบทามไปเล่นซีรีส์รับบทเป็นอะไรยังไงนั้นไปฟังจากปากเจ้าตัวได้เลยค่ะ
สำหรับละครซิทคอมเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกของผมนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าไม่ค่อยถนัดอะแล้วก็ ตื่นเต้นนะตื่นเต้นเพราะว่า ได้รับการทาบทามจากน้องจอยบียอนนะฮะให้มา ว่างๆช่วงนี้ก็ จริงๆเนี่ยในใจก็คืออยากจะลองดูแต่ว่าในส่วนหนึ่งก็มีกังวลอยู่เพราะว่าเราไม่ถนัดในการแสดงส่วนมากก็จะเป็นร้องเพลงนะครับแต่ว่าก็ได้รับบทแบบตลกตลกฮาๆนะฮะเป็น ผู้ชายตกงานอกหักอกหักจากขับแท็กซี่อกหักก็เลยมาสมัครงานที่ออฟฟิศนะฮะดูว่าจะชุลมุนจะมั่วจะกุกจะกักขนาดไหนนี่ก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับกับการแสดงละครซิทคอมเรื่องแรกครับผมทางผู้กำกับก็บอกว่าไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายก็ให้เอา ความเป็นส่วนตัวความเป็นตัวเองเนี่ยให้ออกมาให้มากที่สุดนะฮะก็ซึ่งเป็นบทบาทที่ ถือว่ามันน่าจะเป็นนิสัยนะไม่ใช่นิสัยสันดานของตัวเองอยู่แล้วนะฮะขำๆนะครับ
ส่วนตัวชอบอยากเล่นบทบาทอะไรอะคะถ้าเกิดเลือกได้
ก็
บทแบบซีเรียสซีเรียสก็เล่นมาแล้วอันนี้เป็นบทตลกตลก
ใช่ก็ส่วนมากเป็นตัวจริงๆเนี่ยเป็นคนตลกอยู่แล้วนะครับเป็นคนที่อารมณ์ดีถึงจะร้องเพลงเศร้านะแต่ว่าก็เป็นคนขำๆฮาๆอาจจะไม่เต็มในบางครั้งก็ถือว่าเรื่องนี้ได้รับบทแบบ อกหักอกหักแต่ว่ามาตลกได้ก็คือ
ตลกตลก
อกหักแบบตลกๆฮะแล้วก็มาตกงานด้วย หลายอย่างเลยหลายอย่างเลยนะครับอยากให้แฟนๆนะครับลองติดตามชมดูนะครับกับละครซิทคอมนะครับไร้สาระเดอะซีรีส์นะฮะซึ่งเป็นการแสดงครั้งแรกของผมนะฮะจะสนุกแค่ไหนจะตลกแค่ไหนนะฮะ เชิญชวนติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับผม
รอติดตามชมกันได้เลยนะคะในไลฟ์สาระ The Series ค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย